ถึงแม้ว่าเคทลินโรส ผู้กองและสายสืบที่เป็นนักสืบที่เก่งที่สุดในประเทศในตอนนี้ จะพลาดโอกาสในการจับตัวมาเฟียอย่างคุณหญิงใหญ่หรือคุณหญิงพิมพกาไป แต่โรสก็ไม่ยอมแพ้ เธอได้พยายามรวบรวมหลักฐานเพื่อจะจับตัวคุณหญิงใหญ่เข้าคุกให้ได้ เธอต้องแต่งตัวนอกเครื่องแบบอยู่เสมอ ด้วยความที่เธอเป็นตำรวจสายสืบ และเธอเป็นนักสืบที่เก่งเอามากๆ ทางการได้จ้างเธอเป็นเงินจำนวนมาก ให้เธอทำวิถีทางใดก็ได้ ต้องจับคุณหญิงใหญ่เข้าคุก เป้าหมายของเธอในวันนี้ก็คือการตามไล่ล่าคุณหญิงพิมพกาอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าคุณหญิงพิมพกาก็เป็นมาเฟียที่มีอำนาจและอิทธิพลมากจริงๆ โรสจะทำยังไงในครั้งนี้ เธอจะสามารถจับคุณหญิงพิมพกาเข้าคุกได้หรือเปล่า ในตอนนี้โรสได้สืบข่าวมาแล้วว่า มีการลักพาตัวภรรยาของนักธุรกิจอินเดียคนหนึ่งที่เป็นนักธุรกิจข้ามชาติ นักธุรกิจคนนั้นมีการต่อต้านธุรกิจของคุณหญิงใหญ่หรือคุณหญิงพิมพกา ภรรยาของเขาถูกลักพาตัวแบบนี้ เป็นไปได้ว่าจะเป็นฝีมือของคุณหญิงพิมพกา เคทลินโรสก็เลยได้ทำการสืบสวนต่อไป กระทั่งเธอเจอหลักฐานคาหนังคาเขา และเธอก็มาถึงสถานที่แห่งนั้น ที่คุณหญิงพิมพกาจับตัวภรรยาของเจ้าพ่อมาเฟียไป ในบริเวณนั้นอยู่ใกล้ๆกับคฤหาสน์ของคุณหญิงพิมพกาที่ได้พบกับภรรยาของนักธุรกิจอินเดียชื่อดัง ผู้หญิงคนนั้นถูกควบคุมตัวอยู่ด้วยคนของคุณหญิงพิมพกาจริงๆด้วย คุณหญิงใหญ่จับตัวผู้หญิงคนนั้นและกักตัวเธอเอาไว้ภายในบ้าน แม้ว่าสายสืบอย่างเคทลินโรสจะเห็นทุกอย่างคาหนังคาเขา แต่ผู้กองโรสก็ยังไม่ได้ตั้งท่าเข้าไปจับในทันที เพราะต้องดูให้แน่ใจว่าผู้หญิงคนนั้นภรรยาของนักธุรกิจชาวอินเดียถูกจับตัวมาจริงๆ นักธุรกิจนั้นเป็นนักธุรกิจใหญ่ที่มีอิทธิพลมากในอินเดียและในประเทศนี้ด้วย เธอต้องพาตัวผู้หญิงคนนั้นกลับไป ภรรยาของนักธุรกิจอินเดียคนนั้น ตอนที่เธอกำลังจะอ้างตัวและพาลูกน้องที่เป็นตำรวจ เข้าไปพูดคุยกับคนของคุณหญิงใหญ่ แต่ในตอนนั้นเองคุณหญิงพิมพกาก็ปรากฏตัวขึ้น แม้หลักฐานทุกอย่างจะถูกเก็บเอาไว้ แต่คุณหญิงพิมพกาก็อ้างว่าเธอไม่เกี่ยวข้องกับการลักพาตัวครั้งนี้ และถึงแม้จะเกี่ยว ก็ไม่มีใครที่จะเอาเธอเข้าคุกได้ คุณหญิงพิมพกาได้ปรากฏตัวต่อหน้าเคทลินโรสอีกครั้ง ทั้งสองได้เผชิญหน้ากัน ระหว่างเจ้าแม่มาเฟียกับผู้กองสาว ในที่นั้นเอง แต่ถึงอย่างนั้น เคทลินโรสที่อยู่ในชุดตำรวจนอกเครื่องแบบ ก็ไม่ได้หวั่นเกรงแต่อย่างใด เธอเผชิญหน้ากับคุณหญิงใหญ่ตรงๆ และบอกให้เธอยอมมอบตัวซะ คุณหญิงใหญ่คะ คราวนี้หลักฐานคาหนังคาเขา ฉันได้หลักฐานเอาไว้หมดแล้วว่า คุณได้ลักพาตัวภรรยาของนักธุรกิจที่หายตัวไป นักธุรกิจชาวอินเดียนั่นเป็นภรรยาของเขา ผู้หญิงคนนั้นที่เพิ่งลงจากรถคุณและหายเข้าไปในคฤหาสน์ คุณจะทำอะไรกับเธอ คุณจะเก็บเธอหรือว่าเรียกค่าไถ่เธอหรือยังไง สามีของเธอกำลังตามหาตัวเธออยู่ และฉันก็สืบจนรู้ว่าทุกอย่างเป็นฝีมือของคุณหญิง ฉันขอเจรจาตามตรง เพราะว่าวันนี้ลูกน้องทางกรมตำรวจของเราก็ได้มาที่นี่ เรามีหลักฐานทุกอย่างว่าคุณลักพาตัว ผู้หญิงคนนั้นไปจริงๆ คุณจะว่ายังไงคะ คุณหญิงใหญ่ คุณจะไปกับฉันที่โรงพักเลยได้หรือเปล่า ฉันอาจจะต้องจับคุณแล้วในวันนี้แล้วนะ ตอนนี้คุณหมดทางหนีแล้วล่ะค่ะ คุณหญิงพิมพกาไปกับฉันซะดีๆ
อุ๊ย ต้องขอโทษด้วยนะคะผู้กองโรส แต่ว่า คุณจับฉันไม่ได้หรอกค่ะ ถึงคุณจะสอบปากคำหรือว่าเค้นถามยังไง คุณก็จับฉันเข้าคุกไม่ได้หรอกนะคะ ไม่เชื่อก็ไปถามภรรยาของคุณนักธุรกิจชาวอินเดียคนนั้นเองสิคะว่าเขาจะยอมไปกับคุณหรือเปล่า และเขาจะยอมสารภาพหรือเปล่าว่าฉันเป็นคนจับเขามา เขาคงไม่กล้าบอกอย่างนั้นแน่นอน เชื่อฉันได้เลย เพราะฉันมีหลักประกันมากพอให้กับผู้หญิงคนนั้น เขาไม่มีทางจะให้การว่าฉันเป็นคนลักพาตัวเธอหรอกนะคะ และอีกอย่างหนึ่งถ้าคุณไม่รู้ฉันก็จะบอกอะไรให้
คุณจะบอกอะไรอ่ะคุณหญิงใหญ่ มันจะเกินไปไหมคะ ที่คุณทำแบบนี้ คุณข่มขู่ผู้หญิงคนนั้นใช่ไหม ให้เขาไม่ยอมบอกคุณว่าคุณคือคนร้ายที่ลักพาตัวเขาไปอ่ะ นี่คุณเอาอะไรเป็นหลักประกันข่มขู่เธอ ไม่เธอบอกความจริง และออกมาพูดว่าคุณคือคนที่เรียกค่าไถ่เธอ
คุณนี่จะกล่าวหาฉันเกินไปนะคะ ฉันสามารถจะฟ้องร้องคุณได้นะคะ คุณตำรวจ ผู้กองโรส ฉันรู้ว่าคุณเป็นคนที่เก่งที่สุดและเป็นมือดีที่สุดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แต่ว่านี่มันไม่ใช่เรื่องของพวกคุณ คุณกลับไปได้และพร้อมกับลูกน้องนอกเครื่องแบบของคุณ ก็ด้วยทั้งหมดนั้นฉันไม่สนใจพวกตำรวจอย่างคุณหรอกนะคะ คุณไม่มีหลักฐานอะไรจะมาจับฉันได้ มากพอกับการที่ฉันพาผู้หญิงคนหนึ่งเข้าบ้านไม่ได้แปลว่าฉันลักพาตัวเธอซะหน่อย สามีเธออาจจะกล่าวหาก็ได้ว่าฉันลักพาตัวน่ะ คุณเชื่อเขาหรือยังไงกันล่ะ เล็กอย่างหนึ่ง นักธุรกิจอินเดียคนนั้นคุณลองไปสืบประวัติเขาให้ดีๆก่อนที่จะมาจับฉันก็แล้วกัน เพราะความจริงแล้วเขาเป็นพ่อค้ายาเบอร์ต้นเลยนะ ที่ค้ายาเสพติดข้ามชาติจากอินเดียมายังประเทศเรา ถ้าเผื่อคุณไม่รู้ฉันก็จะบอกให้นะว่า
ฉันรู้อยู่แล้วค่ะเรื่องนั้นน่ะที่เขาเป็นนักธุรกิจค้ายาแต่ถึงอย่างไร ถึงเขาจะเป็นศัตรูธุรกิจกับธุรกิจของคุณ แต่คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะลักพาตัวภรรยาของเขาไปและเขามาแจ้งว่าภรรยาของเขาหายตัวไป และฉันเห็นภรรยาของเขาอยู่กับคุณที่นี่จะให้ฉันว่ายังไงล่ะคะ คุณหญิงใหญ่มันจะเกินไปไหมคะ คุณถูกจับแล้วล่ะค่ะ
คุณจับฉันใส่กุญแจมือเหรอคะ ไม่ได้นะคะ ผู้กองโรส ฉันจะบอกความจริงให้ก็ได้ว่า พ่อค้ายาคนนั้นนะคะ นักธุรกิจอินเดียคนนั้น เขาขัดขาธุรกิจกับฉันก็จริง แต่เท่านั้นยังไม่พอ เขายังต่อต้านธุรกิจการค้าโสเภณีของฉันที่อินเดียด้วย ที่ฉันเป็นหุ้นส่วนอยู่ โสเภณีเกย์ที่ขายอยู่ในอินเดียที่เป็นโสเภณีข้ามเพศ ที่เป็นผู้หญิงข้ามเพศมากมายที่นั่น อยู่ในความอุปการะและความดูแลของฉันด้วย ในทางหนึ่งที่เราเปิดธุรกิจร่วมกับนักธุรกิจที่นั่น แต่ว่าเขาอะต่อต้านแล้วก็ทำลายมัน ฉันก็แค่อาศัยความร่วมมือจากภรรยาของเขาที่ต้องการจะหย่ากับเขาแต่เขาไม่ยอมก็เท่านั้น ฉันก็เลยลักพาตัวเธอมา อุ๊ย ไม่ใช่สิคะ ฉันพูดผิดไป ฉันหมายถึงว่าฉันก็เลยพาตัวภรรยาของเขามาดูแลก็เท่านั้น ถ้าคุณไม่เชื่อว่าฉันพูดความจริงแล้วก็ ก็ลองไปถามคุณนายที่ฉันพามาด้วยเองสิคะว่ามาดามเขาจะบอกว่ายังไง
คุณหญิงใหญ่ ฉันคิดว่าคุณข่มขู่ผู้หญิงคนนั้นให้อยู่ฝ่ายเดียวกับคุณนะ ฉันไม่มีทางเชื่อคำพูดของคุณ แต่ก็เอาเถอะ คราวนี้ถือว่าฉันจับคุณไม่ได้ แต่ครั้งหน้าไม่ใช่ว่าฉันจะปล่อยมือจากคุณไปนะ เพราะฉันผู้กองโรสไม่เคยทำคดีพลาด ไม่เคยหาหลักฐานพลาดแล้วก็ไม่เคยมีคดีไหนที่ฉันจะจับคนร้ายไม่ได้ ถ้าฉันดูแลมาแล้วแล้วก็ ยังไงคุณก็ต้องเสร็จฉัน คุณหญิงใหญ่พิมพกา และเราจะได้เจอกันอีกครั้งอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้ฉันก็ต้องขอตัวก่อน
อย่างนั้นเหรอคะผู้กองโรส ถ้างั้นก็กลับบ้านดีๆนะคะ ระวังตัวด้วยก็แล้วกันนะคะ เพราะยังไงถึงคุณจะเป็นตำรวจแต่คุณก็เป็นผู้หญิง อาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้ แล้วก็เพื่อนร่วมงานของคุณแล้วก็ ถ้าไว้ใจมากก็ระวังโดนแทงข้างหลังไม่รู้ตัวนะคะ ส่วนฉันเองก็ต้องขอตัวเพราะว่าติดธุระเหมือนกัน จะไปจิบน้ำชายามบ่ายกับคุณนายมาดามที่ฉันพาตัวมาจากอินเดียนะคะ แล้วก็คุยกันเรื่องผู้หญิงผู้หญิง แต่ถ้าคุณอยากจะคุยกับเราสองคนด้วยแล้วก็เชิญเข้าคฤหาสน์ของฉันมาก็ได้นะคะ ผู้กองโรส จะได้คุยกันตามประสาสาวๆนะคะ หรือว่าคุณอาจจะไม่ชอบก็ช่วยไม่ได้นะคะ บายค่ะ
คุณหญิงใหญ่ เกินไปแล้วนะคะ เคทลินโรสก็ยังไม่สามารถจับตัวคุณหญิงใหญ่ได้ในครั้งนี้ แต่ในคราวหน้าเธอต้องหาหลักฐานใหม่ ที่จะมามัดตัวเพื่อจะเอาคุณหญิงใหญ่เข้าคุกให้ได้ ความพยายามของเธอยังไม่สิ้นสุดเพียงแค่นี้หรอกนะ